สวัสดีปีใหม่แล้วร้องเพลงก่อนเลย
ไม่แล้ ว
พอใกล้ปีใหม่ละ3คันที่ผ่านไปท่านผู้ชมครับสวยงามกันเรียบร้อยใครสนใจก็ไปจัดกันได้แต่ยังมี1คันที่อยากจะนำเสนอไม่ต้องถือกล่องละคันนี้ไม่ต้องเมื่อยละกุญแจอยู่นี่
ครับผม ไม่เมื่อยแล้วนะโอเค
คันสุดท้ายแล้ว
โอเคคันสุดท้ายของปี
จะถือกล่องทำไม
ครับผม
Toyota Camry
Camry
Camry คันนี้ ต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งกับ Accord
ที่เรารีวิวคันที่แล้ว
คราวนี้ segment ของคนถ้า Accord คันนั้นยังอยู่
ครับ
มันจะเป็นการตัดสินใจที่เบียดกันมาเลย
อืมอืม
ว่าจะซื้อ Accord ดีหรือจะซื้อ
อืม
Camry ดี
อืม
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ครับ
เดี๋ยวเอาไปลองก่อนเลยแล้วเดี๋ยวกลับมา
ฮะ ไปด้วยเหรอ
นั่งเลย
ผมนั่งเลยเหรอ
นั่งเลยพาไปทัวร์ นั่งเลย
อ๋อโอเคไปเลยนะ
ไปเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย
เจ้าของไง
เจ้าของไงเจ้าของไงขึ้นดิรออะไรกันอยู่วะ
โก้ครับพี่เบาๆได้นะพี่นะ
ทำไมอ่ะ
ลูกผมยังเล็กประกันก็ยังทำ
นี่เช็คไฟก่อนเช็คระบบก่อน
อ๋อ นี่ตื่นเต้นเนี่ยไม่เคยนั่งกับนักแข่งเลยนะ
ไปไม่ต้องไปแล้ว จิโก้ขึ้นอีกแล้ว
น้ำ
รถขายจะไปเติมน้ำมันเยอะทำไมล่ะถูกไหมล่ะเราเอาความจริงคุยกันเปิดแอร์เปิดแอร์
เปิดแอร์เปิดแอร์นี่พี่ อ๋อ
เปิดแอร์เปิดแอร์แอร์เย็นๆ สบายๆอ่ะปรับเบาะกันหน่อย
<laughs>
มันจมจังวะ เฮ้ยชอบโตโยต้าเขาเรียกว่า roll down ได้เยอะกว่า
นี่พี่ไปอย่างนี้จริงเหรอเตี้ยอย่างนี้จริงเหรอ
รถยี่ห้ออื่นจริงๆผมชอบรถขับรถเตี้ยๆพี่พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางดึงเข้าดึงออกขึ้นลง
ขึ้นลง
ปรับกระจกข้างกันนิดหนึ่งเวลาก่อนขับรถพี่เนี่ยผมจะต้องอย่างนี้นะพี่จะได้รู้ มั่นใจเวลาพี่ให้ผมลองอ่ะ
ผมเห็นพี่เลี้ยวเข้ามาแล้วผมตกใจทุกคันเลยอะ ลูกน้องผมใจหายวาบเลยอะ
ต้องปรับให้เรียบร้อย เรียบร้อยขึ้นมานั่งข้างในเดี๋ยวไปดูกลางแดดพี่เก่งทำไมฮะ พี่ไม่ต้องเก่งครับพี่เจมส์ครับ
ผมเห็นพี่ขับแต่ละรอบแล้วผมจับมัน
พี่จะกินข้าวลิงกับผม <laughs> มันหมด ดูกลางแดดฟึบจอด 198,364 กิโลข้างใน ผ้าหลังคา สวยอยู่นะก็มีค่านิดหน่อยอันนี้พี่เจมส์ต้อง
ครับ
คลีนนิ่งให้อันนี้ก็คือเรามาแห้งๆ
ครับ ครับ
ให้ท่านผู้ชมดู นะครับมีคราบกาวตรงนี้
อืมอืม
ต้องจัดการให้เขาด้วยนะ
ครับอืม
วิทยุใช้ได้ไหมท่านผู้ชมไม่ได้ยินเสียงเหมือนเดิม โอเคบอกโอเคเปิดมามีไฟสองหน้าฝั่งนี้มีไหม
ไฟตรงหน้ามีเหมือนกัน
มี ที่เก็บแว่นนะครับยังใช้ได้อยู่ไฟหลังคาพื้นฐาน ยังใช้ได้อยู่อันนี้คือกดเปิดประตูก็จะติดนะ
ใช่ใช่
ใช้ได้อยู่โอเคที่เก็บของ จ้าโอเควางแก้วน้ำได้ มี power outlet มีที่เก็บเหรียญเนาะม่านหลังใช้ได้อยู่ไหม
อืม
เดี๋ยว very good โอ้โห power outlet เขาเยอะมากเลยนะ มีทั้งข้างหน้ามีทั้งข้างหลัง
เออ
ข้างหลังมีแอร์ไหม ข้างหลังมีแอร์มี power outlet ไหม ไม่มี USB ก็ไม่มีเหรอ ไม่มีแสดงว่าเขาใช้จากตรงนี้ไป
อ่าน่าจะ
คนนั่งหลัง พวงมาลัย multifunction หน้าจอไม่มีอะไรขึ้นฟ้องเลยนะครับปกติมีวัดอุณหภูมิด้านนอกระบบเกียร์แบบ Tiptronic พร้อมยัง
ลูกผมขวบ8 เดือนเองนะพี่
พี่เจมส์เงียบเลยวะ ช่วงล่างดี
โอเค
เนินพี่เนี่ยมันวัดได้เลย เนินอย่างเงี้ย
ผม ตั้งใจทำให้พี่โก้ test เลย
แล้วก็เนินลูกโดดอย่างงี้ผมชอบ เงียบพี่เจมส์เงียบ เจมส์เงียบนี่คันเร่งหมดแล้วนะครับ100 120โอเค โอเค ผมเดาว่าคันนี้เครื่องยนต์ 2,000
ใช่ครับพี่
เพราะว่าอัตราเร่งตอนออกจากหน้าโชว์รูมพี่มา ถึงตรงเนี้ย
อืม
ถ้าเครื่องยนต์แรงเนี่ยมันจะทะลุไป130ละ
อื
คราวนี้เครื่องยนต์เล็กเครื่องยนต์เล็ก
ม
นะครับโหมด eco ไฟอะไรขึ้นชัดเจนอยู่สัญญาณไฟใช้ได้หมด โอ้ช่วงล่างดี
เออช่วงล่างนิ่งอะ
ช่วงล่างดีอยู่ช่วงล่างดีอยู่เฮ้ยโอเคพี่
นี่ผมเก่งจริงนะโอ้โห โอ้โห
เบรกดี
โชคดีไม่ได้กินข้าวมา
เบรกดีเบรกดีเนี่ยผมลองรถพี่ทุกคันพี่ไม่เคยดูเหรอ แบบนี้แหละครับผมลองรถพี่ครับ
ผมเคยดูแต่ผมไม่เคยนั่ง
ลูกค้าจะได้เข้าใจ ผมชอบตรงนี้มี tweeter ตรงนี้เป็นลำโพง center ทุกอย่างโอเคหมดแต่ว่าโอเคละคันนี้เป็นสีเบจเพราะฉะนั้นในมือจับมือเปิดประตูด้านในเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าสีที่ เหนียวเหนียวหน่อยเนี่ยอย่างคนนั่งไม่เป็นเพราะว่า
เออ
น้อยไง
ไม่ค่อยได้จับ
แต่ฝั่งนี้พี่เจมเห็นไหม
อืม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 
สีมันต่างจริง ซึ่งมันเป็นตำหนิเสน่ห์อยู่แล้ว
อืม
ของการใช้งานอยู่แล้วท่านผู้ชมจะบอกว่าเฮ้ยมันจะให้ไม่เป็นอย่างนี้เลยเป็นไปไม่ได้คราวนี้ผมว่า โตโยต้าเนี่ยเด่นอย่างหนึ่งสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับเด่นอย่างหนึ่งคือ
ครับ
maintenance ถูกอะ อะไรถูกคือชื่อว่า
ใช่ใช่ใช่
โตโยต้าเนี่ยสบายใจได้เลยโล่งเลยไปแล้วพี่ไม่อยู่แล้ว
ใช่
นี่ไปแบบ Tiptronic อะ โอ้โหเป
โอ้โห
ลี่ยนเกียร์
ตายคนนะพี่โอ้โห คราวหน้าผมไม่มาแล้วนะ
ผมว่าเครื่อง 2,000 กับตัวถังใหญ่ขนาดนี้เนี่ย แล้วตอบสนองได้ดีอยู่ขนาดนี้ผมว่าโอเค
อืม
พวงมาลัยผมชอบมากมันจับแล้วกระชับมือมากเลยอ่ะมันนุ่มมือมากนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดแอร์เย็นตามสไตล์ของ
ครับ
ตัวรุ่นนี้อยู่แล้ว ทุกอย่างโอเคช่วงล่าง firm มากคันนี้ซื้อไปขับได้เลย
อืม
ไม่ต้องซ่อมอะไรละมีจุดหนักๆที่ผมเห็นก็ต้องบอกท่านผู้ชมตรงๆอยู่หน้าพี่เจมส์เลยเพราะว่าพี่เจมส์รู้แน่นอน
เออใช่
โอเคโดยรวมโอเคเลยคันนี้ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลจากพี่หน้ารถ
ได้ครับยินดี
ว่ารถคันนี้ข้อมูลเป็นยังไงแต่ภายในพี่รู้อยู่แล้ว
ครับ โอเคได้
ไม่มีอะไรช่วงล่างเครื่องเกียร์
โอเค
ดีหมด
ครับ
ระบบไฟฟ้าข้างในใช้งานได้หมดมีตำหนิตรงนี้อย่างเดียวที่พี่ต้องรับรู้ไว้
ครับ
สิ่งที่แบบขัดหูขัดตามากๆตรงนี้แหละแน่นอน
ทิ่มตาอะไรเนี่ยจริงจริง จริง ครับ
ส่วนที่เหลือเป็นไงราคาเป็นไงน่าซื้อหรือไม่เดี๋ยวไปคุยหน้ารถ
ครับ ได้ครับพี่
ไปเจอกันหน้ารถพี่
โอเคครับ
นั่งแล้วเสียวไหม
เสียวจริง
รู้หรือยังว่าการทดสอบรถยนต์ของผมมันหนักหน่วงขนาดไหน
มันไม่น่านั่งไปอย่างรุนแรง
แต่มันรู้หมดเลยเพราะเวลาขับเนี่ยผมจะได้รู้
จริง
feeling ขึ้นมาว่าเป็นยังไงซึ่งท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับคันนี้ผมพูดอย่างนี้พูดให้พี่เจมส์ฟังกันต่อหน้ากล้องแล้วก็ท่านผู้ชมที่สนใจคันนี้อยู่
อืม ครับ ครับพี่
perfect ทุกอย่าง
ครับ
perfect ในที่นี้หมายความว่าเหมาะสม mileage สภาพแล้วก็คุ้มค่ากับการจะซื้อยังไม่บอกว่าควรซื้อหรือไม่เพราะราคายังไม่รู้สิ่งตำหนิย้ำมาอีกทีที่เห็นชัดเจนคือนั่งคนขับอันนี้พูดกันตามตรงนะผมแต่ส่วนที่เหลือไม่มีอะไรที่จะต้องติกันละ
ครับ ครับ ครับ
ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานตัวถังสวยทั้งหน้าและหลัง
ครับ
ผมเปิดดูยางอะไหล่ด้านหลังเรียบร้อยแล้วไม่เคยเอามาใช้เลยเดิมสนิท
ลัคกี้มากคนขับไม่เคยแตกไม่เคยยางแตก
ไม่เคยกินข้าวลิงไม่เคยแตกเครื่องยนต์ท่านผู้ชมดูนี่ก็
ครับ
cleaning ในระดับหนึ่งฉีดแว็กอะไรเลยสายแบตเตอรี่ใหม่วันที่
ครับ
17 เดือน 11 ปี 63 ไม่ถึงเดือนเลย ทุนประหยัดท่านไปละ เรื่องระบบต่างๆ ไฟหน้ามีหมองหม่นบ้างตามอายุ
ครับ
ทั้งหมดนี้มันจะเหมาะสมกับข้อมูล แล้วมันจะ matching กันได้ไหมรถคันนี้ Camry ปี
2012ครับพี่
ถือว่าโอเคแล้วตัวถังสวย
ครับ
12 คันนี้เป็นเครื่องยนต์
ครับ 2,000
เกียร์ดีเครื่องยนต์ดีทุกอย่างดี ทั้งหมดนี้ น่าซื้อไม่น่าซื้อมันอยู่ที่ตัวเลข
ครับ
6 หลักแน่ๆละหวยออกที่
489,000 บาท
ถูกกว่า Accord
ถูกกว่า Accord
ปีเก่ากว่า 1 ปี
ปีกว่า1 ปีแล้วก็ตัวอันนี้เป็นตัวเริ่มต้นตัว standard
คนละหมัดนะ
คนละหมัด
ไอ้นู่นไม่เยอะ
อ่า
แต่ตัวท็อป
ใช่
ไอ้เนี่ยไม่สมเหตุสมผล
อ่าใช่
ไม่น้อยเลยล่ะ
ใช่ไม่น้อย
ถือว่าตีน้อยเลยสำหรับการเหมาะสมกับการใช้งานระยะปีคันนี้อาจจะต้องดูบุคลิกและรสนิยมของท่านหน่อยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบสำหรับแบรนด์โตโยต้าคือ
ครับ อืม ครับพี่
maintenance ถูกรถใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง และสีสำคัญที่สุดคือสีดำเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ในราคานี้ยังไม่จบเพียงนี้โปรโมชั่นยังอยู่
ครับ ครับผม
1
รับประกันเครื่องเกียร์1ปีหรือ 20,000 กิโลซ่อมศูนย์
รถกลับอย่างเดียวสตางค์ที่นี่เขาจ่ายข้อที่ 2
ครับบริการช่วยเหลือ24ชั่วโมงครับผม
สไลด์ออนท่านอยู่ไหนก็ได้เราจัดการให้
สไลด์ออน ใช่ทั่วประเทศครับผม
แต่ไม่ใช่สไลด์ที่นี่ท่านอยู่อุบลแล้วจะไปหาอุบลไม่ใช่เขาจะติดต่อสไลด์ที่อุบลให้ท่านข้อที่3
ใช่ น้ำมันเต็มถังในวันออกรถพร้อมกล้องติดหน้ารถครับ
เต็มถังถึงคอเติมกันแบบปริ่มๆเอาให้ท่านคุ้มที่สุดอันนี้พูดกันตามตรงลูกค้าชอบอะไรคุ้มๆอยู่แล้วแต่อย่าเอาอะไรมาเติมเป็นแกลลอนก็พอ เต็มถังในรถพอมีอะไรอีก
Car Spa 1ครั้งพร้อมถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอีก1ครั้ง
จัดให้ท่านฟรีน้ำมันเครื่อง2ครั้งแล้วออกรถเปลี่ยนให้แล้ว
ครับ
ขับไปสักพักอยากเปลี่ยนอีกก็จัดให้ได้ถึงรอบเดียว
ครับ ครับ
สปาออกไปสปาให้เรียบร้อย
ครับ
กลับมานี่ยังไม่สปานะเดี๋ยวจัดให้ใหญ่ๆอีกรอบนึง
อ่า ครับ
แล้วก็กลับมาอีกทีนึงมาสปาอีกรอบนึงไม่มีอะไรคุ้มค่ากว่านี้อีกแล้วผมพูดไปก็พูดซ้ำเหมือนเดิมท่านผู้ชมก็ไปย้อนดูเอาแล้วกันว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อรถที่ไหนผมไม่ได้บังคับให้ท่านถ้าจะซื้อรถต้องมาที่นี่
ครับ ครับ
100% แต่ขอให้ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ เป็นตัวเลือกของท่านในการดูรถถ้าท่านหา
อืม
Camry หา Accord หา Fortuner หา Toyota Corolla Altis อยู่ในสมองท่านอยู่แล้วขอให้ทางเราเป็นตัวเลือกให้ท่านมาแวะมาดู
อืม
เรามีให้ท่านเลือกข้อได้เปรียบของเราคือแต่ละรุ่นที่เรามีท่านเลือกมากกว่าที่ผมดีมกลม5คันเพราะฉะนั้นท่านเลือกได้เอาสภาพที่ท่านชอบกับราคาที่ท่านมีในกระเป๋าสตางค์ท่าน
อืม
และการจัดไฟแนนซ์ที่นี่ดอกเบี้ยราคาพิเศษอยู่ที่
ครับ เริ่มต้น 2.79
ผ่อนคันนี้ผ่อนสูงสุดได้นาน
7 ปีครับ
7 ปีผ่อนกันสบายๆถ้าท่านไม่ห่วงเรื่องดอกเบี้ยแล้วท่านคิดว่ารถคันนี้จะอยู่กับท่านนานๆ
ครับ
ท่านผ่อนไปเลยครับ7ปีท่านมีระเบียบวินัยเรื่องการเงินหน่อย
ครับ อืม
ท่านผ่อนไปดอกเบี้ยอย่าไปสนเอาสบายท่านรถอยู่กับท่านนานๆมีเงินเหลือ
ครับ
สบายใจแต่ท่านมีสตางค์เยอะผ่อนสั้นหน่อย4ปีดอกเบี้ยก็ได้น้อยลงหน่อยเพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้เอารถไม่ดีมาขายไม่ได้
ครับ ยาก
ต้องมีรถที่ดีมีคุณภาพเพราะโลกเดี๋ยวนี้มันแคบมากฝากท่านเอาไว้ด้วยนะครับขึ้นตามด้านล่างนี้ทุกคันที่เรารีวิวไปโทรเช็คกันนิดหน่อย
ครับ ครับ
ว่าอยู่ไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นท่านมารับชมรถที่นี่กันได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณพี่เจมส์ด้วย
ครับผม
นะครับและสุดท้ายตรงนี้สิ้นปีแล้วใครอยากจะหารถสวัสดีปีใหม่มาซื้อรถก่อนกลับบ้านกันได้แล้วใครที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้ท่านขับรถกลับบ้านโดยสวัสดิภาพพี่เจมส์อวยพรแฟน
ได้ครับ อ่า ครับพี่
XO หน่อย
เนื่องในวันขึ้นปีใหม่นะครับก็ขอให้ชาว XO ทุกท่านนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพเที่ยวให้สนุกนะครับแล้วก็เฮงๆรวยๆปีใหม่นะครับแล้วก็ฝากอ๊อกเล็ตนะครับปีหน้าเราจะมีรถให้ท่านเลือกอีกมากมายนะครับยังไงฝากติดตามอ๊อกเล็ตแล้วก็ XO ด้วยนะครับในปี
ซึ้งใจ
64
พูดดี
แต่ว่าผมจะเปลี่ยนพิธีกรแล้วนะครับนะ
อ่ะ ไม่ดีตรงนี้แหละ พูดดีอวยพรดีซึ้งใจน้ำตาไหล ซึ้งใจ
พี่มิ้นเปลี่ยนเลยนะพี่มิ้นอยู่ไหมเนี่ยเปลี่ยนเลยนะเทปหน้า
โอ้ยอย่าก่อนเปลี่ยนผมเปลี่ยนมิ้นก่อนดีกว่า ตอนนี้มันเปลี่ยนมิ้นก่อนฝากกันไปด้วยเร็วๆเองขับรถปลอดภัยนะครับปีใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับ
สำเริงบันเทิงมันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน